รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หนทางที่ยาวไกล อยากจะไปให้ถึงดวงดาว บางครั้งก็เหน็บหนาว บางคราวก็ท้อใจ มาสิมาทางนี้ มีเรื่องราวดีๆจะพาไป เพื่อจุดประกายให้คุณไปที่ใจต้องการ ฟังฝันนั้นจะอยู่แสนไกล แต่จะไปก้าวไปให้ถึง ฝันฝันฝันให้ไกล
สนับสนุนโดย ออดัส เอ็กซ์ตร้า โทนิคและแชมพู
ฝันให้ไกล
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฝันให้ไกลไปให้ถึงครับผมคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะกรีนพาทุกคนมาอยู่กันที่ที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับจะมาลงลึกเกี่ยวกับเรื่องราวของกรมการปกครองนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวที่คนต้องรู้ตั้งแต่เกิดจนตายเลยนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณกรมการปกครองมากๆที่มาร่วมแบ่งปันเรื่องราวดีและร่วมแชร์ประสบการณ์สร้างแรงบันดาลใจไปกับเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะท่านคือนายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะครับท่านจะมาร่วมพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์เล่าเคล็ดลับเทคนิคต่างๆในการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตและการเป็นนักปกครองที่ดีจะสนุกสนานสักแค่ไหนจะสร้างแรงบันดาลใจได้ขนาดไหนตามกรีนไปพบกับท่านกันเลยฮะ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราอยู่กับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้แล้วนะครับท่านเป็นนายอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับท่านเลอสันสถิพงศ์ครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับครับ
ขออนุญาตย้อนกลับไปในช่วงชีวิตวัยเด็กของท่านเล่าให้ฟังนิดนึงครับผมว่าเป็นยังไงครับ
ผมมาจากเด็กวัด มาจากต่างจังหวัด
อืม
เริ่มต้นจากโรงเรียนวัด
ครับผม
แต่ก็แน่นอนอาจจะเป็นนิสัยของการรักการเรียนตั้งแต่เด็กโดยเฉพาะตอนเด็กเนี่ยอยากเรียนภาษาอังกฤษมาก
อืม ครับ
แต่ก็ไม่มีโอกาสได้เรียน ในสมัยนั้นเนี่ย จะต้องช่วยพ่อแม่ทำมาค้าขาย ขนของเข้าตะลงตลาด ขณะเดียวกันเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ได้มีโอกาสเรียนก็เนื่องจาก
ครับ
ผมเป็นลูกคนที่รองสุดท้อง
อืม
ซึ่งพี่ๆก็โตแต่ทุกคนก็ไม่ไม่ไม่มีใครได้มีโอกาสเรียนหนังสือ
ครับผม
แต่ขณะเดียวกันเมื่อทางพี่สาวก็คงจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญในเรื่องนี้
ครับ
ก็ ส่งเสียให้เรียนหนังสือ ซึ่งการส่งเสียเรียนหนังสือตรงส่วนนี้เนี่ยก็ทำให้เราสามารถใช้ไอ้ความรู้ความสามารถที่ติดตัวเรามาเนี่ย ฟันฝ่าทะลุขึ้นมาจนกระทั่งประสบความสำเร็จในการร่ำเรียนในเบื้องต้นครับ
ครับผมทีนี้ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนต่อในกรุงเทพไหมฮะ
ผมเรียนโรงเรียนวัดตอนชั้น ประถมนะฮะจนกระทั่งมาเรียนมัธยมก็เป็นโรงเรียนประจำจังหวัด
ครับ
จบโรงเรียนประจำจังหวัดก็เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัย
ครับผม
แต่ในการเรียนมหาวิทยาลัย ก็ครั้งแรกก็คิดว่า เราไม่มีโอกาสที่จะมาอยู่ในสายปกครอง
อือฮึ
แต่ก็บังเอิญมาชีวิตช่วงนั้นเนี่ยมันมีมหาวิทยาลัยรามคำแหงเปิดขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็มีคณะรัฐศาสตร์เปิดขึ้น ผมก็เลยได้มีโอกาส แล้วก็เรียนรัฐศาสตร์นี่เรียนเป็นรุ่นที่สอง ก็คือจบการศึกษาเมื่อปีหนึ่งแปดเป็นรุ่นที่สองของมหาวิทยาลัย
อืม ครับผม อา แล้วทีนี้ตอนเด็กๆเนี่ยท่านเองมีความฝันเลยไหมครับว่าโตขึ้นมาเราอยากทำงานด้านปกครอง อยากเป็นนายอำเภอ ถึงได้ไปเรียนรัฐศาสตร์
ก็เป็นความฝันตั้งแต่เด็กที่อยากจะเป็นนักปกครอง
ครับผม อือฮึ
แต่ก็อย่างอย่างที่บอกไปว่ามันมีช่วงหนึ่งที่มหาวิทยาลัยเปิดไม่มี
ครับผม
ก็เลยคิดว่ามันคงจะหมดหวังแล้ว
อืม
แต่ชีวิตมันก็มาจุดประกายเมื่อมีมหาวิทยาลัยเปิด
ครับผม
แล้วการเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่ตัวเราชอบด้วย
อือฮึ
ชอบที่จะเอ่อเรียนรู้ในงานด้านนี้
ครับผม
แล้วผลของการเรียนตรงส่วนนั้นเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ เอ่อในในชีวิตการทำงานตลอดจนชีวิตประจำวัน การแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนเรามาใช้ได้หมด
ครับผม
ถ้าเกิดเราเรียนอย่างตั้งใจ
อือฮึ
เรียนอย่างมีคุณภาพที่แท้จริงครับ
ครับผม ทีนี้ อะ วัยเด็กเรารู้กันไปแล้วว่า ท่านเองก็เป็นคนรักการเรียน ทุกวันนี้ท่านมีลูกเนี่ย ทราบมาว่าท่านก็ได้ถ่ายทอดเอาความรู้สึกที่อยากส่งลูกเราเรียนสูง ๆ ไปให้ลูก ๆ ด้วย
ครับ
ครับผม ยังไงบ้างเล่าเกี่ยวกับลูก ๆ ท่านให้ฟังหน่อย
คือ เอ่อตัวผมเองเนื่องจากเอ่อตั้งใจชอบเรียนอยากจะเรียนภาษาอังกฤษแต่เราก็ไม่ได้เรียน
ครับ
ทำทำให้ภาษาอังกฤษเราเนี่ยไม่แข็งแรง
อือฮึ
ก็ตั้งปณิธานไว้อยู่ในใจว่าถ้าเกิดเป็นหลังเรามีลูกเนี่ยถ้ามีโอกาสนะครับ เอ่อก็อยากจะให้ลูกเนี่ยได้เรียนโรงเรียนที่เอ่อมีหลักสูตรภาษาอังกฤษ
อา เก่งภาษาอังกฤษหน่อยล่ะอา
ครับให้เก่งภาษาอังกฤษหน่อย
ท่านมีวิธีการยังไงในการที่จะเลี้ยงลูก ๆ ปั้นลูก ๆ ให้ขึ้นมาแบบมีคุณภาพครับ
คือหนึ่งเนี่ย จะต้องคลุกคลีใกล้ชิด
ครับผม
คลุกคลีใกล้ชิดก็คือใส่ใจ
อือฮึ
ในการเป็นอยู่ของลูก อย่างน้อยเราทำงานส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องแบ่งเวลามาดูเขา ส่วนที่สอง เอ่อต้องให้คำปรึกษาหารือ
ครับผม
เราต้องเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งเพื่อน แล้วไอ้ไอ้ความใกล้ชิดตรงเนี้ยเอ่อมันจะเป็นความใกล้ชิดที่มันมีตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโต
อือฮึ
ถึงวันนี้เนี่ยลูกผมโตแม้แต่ลูกสาวซึ่งทำงาน มีอะไรก็ปรึกษาครับ
เด็กไทยทุกวันนี้ในความคิดของท่าน ท่านคิดว่าต้องเพิ่มต้องลดเรื่องไหน ถึงจะประสบความสำเร็จสู้กับเด็กต่างชาติได้
มันจะมีอยู่สองประการที่เป็นปัญหาของเด็กไทย
ครับผม
เด็กไทยอันที่หนึ่งคือเรื่องวินัย
อือฮึ
วินัยเนี่ยวันนี้เราต้องยอมรับว่าคนไทยเนี่ย วินัยของของคนไทยเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน เราดูตรงไหน ถ้าคนในสังคมมีวินัยมากเนี่ยการทำผิดกฎหมายมันจะน้อยลง
อะฮะ
กฎหมายก็คือกฎเกณฑ์
ครับผม
ในระเบียบของสังคม เป็นตัวกำกับคนไม่ให้คนกระทำผิด
อือฮึ
นี่คือหัวใจที่สำคัญแล้วเด็กเนี่ยถ้าเกิดวินัยจากบ้านดีโรงเรียนดีไปสู่วินัยในสังคมเมื่อเติบใหญ่ขึ้นมาทำงาน ตรงนี้ไม่จะเป็นตัวกำกับเลย ในส่วนที่สองก็คือการคิดเป็นทำเป็น
การคิดวิเคราะห์
การคิดวิเคราะห์บ้านเราเนี่ยเราไปเอาระบบของต่างประเทศที่ดีๆมา แต่เวลา วิธีการใช้มันใช้ได้ไม่เหมือนกับต่างประเทศเขา
ครับผม
เด็กจะคิดอย่างไรให้เขาคิดตามอิสระเขาไปสู่จุดเป้าหมายเขานั่นน่ะมันจะเป็นตัวเชื่อมต่อในการคิดให้มันเป็นระบบคิดเป็นบริบทแล้วคิดในสิ่งที่มันเป็นไปได้ไอ้นี่ก็คือสิ่งสำคัญของการสร้างความเป็นคนคิดเป็นทำเป็น
ครับผม ครับผม ครับ
และการแสดงออกเด็กต่างชาติเนี่ยเราเห็นได้ชัดเจนว่า วันนี้เวลาแสดงออกถามคำถามทุกคนยกมือแย่งกันตอบ
แย่งกันตอบนะ
แต่เด็กไทยนี่ไม่มี
เงียบนะ
เงียบแล้วแม้แต่พวกเราเนี่ยมันติดติดมาถึงโตใช่ไหมฮะโตเนี่ยเวลาใครไปประชุมไปประชุมก่อน
เวลาถามคำถามทีนึงนั่งเฉยๆ อ๋อ
นั่งหลัง
อ่าฮะ
ไปประชุมหลังนั่งหน้าใช่ไหมฮะเพราะทุกคนกลัวแล้วถ้าเกิดวิทยากรหรือใครเขาถามปุ๊บทุกคนหลบหน้าหลบตาหมดไม่ยอมตอบ
ครับ จริง กลัวสบตาแล้วถูกเรียก
ตัวก็ตาแล้วถูกเรียกฉะนั้นไอ้สิ่งเนี้ย เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฝรั่งถ้าเกิดเขาคิด แล้วเอ่อคิดเป็นทำเป็นคิดแล้วกล้าแสดงออกเผยแพร่ตรงนั้นน่ะทำให้ประเทศเขาพัฒนาวันนี้คนเราเนี่ย มันมีคนอยู่สี่ประเภทนะ หนึ่งคิดเป็นแต่ทำไม่เป็น สองทำไม่เป็นแต่คิดเป็น
ครับ
อันที่สามคิดก็ไม่เป็นทำก็ไม่เป็น
ทำก็ไม่เป็น
อันที่สี่คิดเป็นทำเป็น
อือฮึ
แล้วคนประเภทไหนที่ประสบความสำเร็จ
อือฮึ
สูงสุดก็คือคนคิดเป็นทำเป็น
ถ้าใครอยากจะประสบความสำเร็จอย่างท่านนะฮะ ต้องกลับมาติดตามชมกันในช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ
ฝัน ให้ไกล ไป